อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ ชูโกรขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วันนี้ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ให้เราได้มีโอกาสได้มาละหมาดในสถานที่ที่รักของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมชมมัสยิดแห่งใหม่ที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ในอำเภอพิมาย ดินแดนประวัติศาสตร์อันยาวนานนะครับ มัสยิดแห่งนี้นะครับได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องมุสลิมในที่มาอาศัยในอำเภอพิมายนะครับ แล้วก็ได้การวากัฟที่ให้จากบาบูนะครับพ่อค้าเนื้อที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ก็ชูโกรขอบคุณอัลลอฮ์จริงๆ เพราะว่ามัสยิดแห่งนี้เสร็จสมบูรณ์ได้ด้วยกับทุกๆคนช่วยเหลือกันนะครับ มัสยิดแห่งนี้นะครับ สร้างไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กกำลังกระทัดรัดครับ แล้วก็การออกแบบจัดสรรของตัวมัสยิดเองลงตัวมาก แล้วก็สร้างมัสยิดได้สวยงามมากครับนะพอเพียงสำหรับพี่น้องมุสลิมที่จะใช้ทำอามันอิบาดะห์ที่ในอำเภอพิมายนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูภายในดีกว่านะครับ วันนี้จะคุตบะห์วันศุกร์แรกนะครับ โดยอาจารย์หมอวิทยามีสมัตินะครับ เดี๋ยวเราไปฟังอาจารย์กันครับ ทุกคนไป
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ومصطفاه وخليله خاتم النبيين وإمام المرسلين وسيد ولد آدم أجمعين صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงอัลลอฮ์ด้วยการปฏิบัติความดีและละเว้นความชั่วอย่างจริงจัง และท่านทั้งหลายจงอย่าได้ตายจนกว่าท่านจะเป็นผู้ยอมจำนนต่ออิสลามโดยสิ้นเชิง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์เมื่อท่านอายุได้40 ปีที่นครมักกะฮ์ ท่านได้ทำการเผยแผ่อัลอิสลามอยู่ณเมืองนั้นนานประมาณ 13 ปี มีผู้เข้ารับนับถือตามคำสอนของท่านเป็นจำนวนไม่มากนัก อย่างที่ท่านรู้ดีกันอยู่ ผู้ชายคนแรกที่รับนับถือศาสนาอิสลามในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็คือไซนาอบูบักร เด็กคนแรกก็คือไซนาอาลี ผู้หญิงคนแรกคือภรรยาของท่านซิตีคอดียะห์ และนอกนั้นก็มีคนรับนับถือศาสนาอิสลามอยู่ประปราย 13 ปีที่มีคนรับนับถืออิสลามนับจำนวนได้ในที่สุดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อนุมัติ ให้ท่าน อพยพหรือฮิจเราะห์จากเมืองมักกะฮ์ไปเมืองยัสริบซึ่งปัจจุบันรู้จักกันในนามของมะดีนะตุลมุนาวะเราะห์ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกเดินทางจากนครมักกะฮ์ ในวันที่ 27 เดือนซอฟัร เดินทางอยู่ประมาณ 10 กว่าวัน จนกระทั่งไปถึงชานเมืองมะดีนะห์ที่ตำบลที่เรียกกันว่ากูบา ท่านได้พักอยู่ที่กูบา 14 คืน 14 คืนเนี่ยท่านสร้างมัสยิดขึ้นหลังหนึ่ง เรียกว่ามัสยิดกูบา พี่น้องที่ไปฮัจญ์มาแล้วก็จะรู้จัก ใครไปฮัจญ์เขาจะพาไปที่มัสยิดกูบา 14 คืนสร้างมัสยิดได้หลังหนึ่ง ทำไมสร้างได้เราทราบมาตั้งเป็นปีๆ เพราะว่ามัสยิดที่สร้างในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ไม่ได้ใช้ โครงสร้างอะไรที่ใหญ่โตภูมิฐานอะไรมากนัก มัสยิดกูบาเนี่ยมีกล่าวไว้ในอัลกุรอานว่าละมัสยิดุนอุสซิสอะลัตตักวามินอาวลิยามินอะฮักกุอันตะกูมะฟีฟีฮิริจาลุนยุฮิบบูนะอัยยะตะตะฮะรูวัลลอฮุยุฮิบบุลมุตตะฮิรีน มัสยิดที่ถูกวางรากฐานบนความยำเกรงตั้งแต่วันแรกนั้นสมควรอย่างยิ่งที่เจ้าจะเข้าไปยืนละหมาดในนั้น เพราะในมัสยิดนั้นมีบุคคลที่ชอบจะชำระตัวเองให้บริสุทธิ์ และอัลลอฮ์นั้นทรงรักบรรดาผู้ที่ชำระตัวเองให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ อัลกุรอานอายะนี้กล่าวถึงมัสยิดกุบานี่เอง นี่เป็นหลักฐานว่าเมื่อมุสลิมไปตั้งรกรากอยู่ที่ไหน ให้สร้างมัสยิดไว้เพื่อเป็นศาสนสถานสำหรับอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยไม่จำเป็นที่ต้องสร้างให้ใหญ่โตหรือประดับประดาจนเกินเหตุขอให้เพียงได้ใช้ประกอบอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและพัฒนาเพิ่มขนาดหรือตกแต่งให้ดีขึ้นเมื่อมีความจำเป็นหรือเมื่อมีความสามารถเช่นมีประชากรมุสลิมมากขึ้นหรือมัสยิดเสียหายตามกาลเวลาถึงจะปรับปรุง14 วันยังสร้างมัสยิดได้หลังนึงเลย ท่านหญิงอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮาเล่าว่าอย่างนี้อัมรรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิบินาอิลมัซาญิดฟิดดูร วะอันตุนัซซฟะวะตุฏอยบะ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งให้สร้างมัสยิดขึ้นในหมู่บ้าน วะอันตุนัซซฟะให้ทำให้สะอาดวะตุ